กินกะทิกินไข่แดงทำให้โคเลสเตอรอลสูงจริงหรอ? ก่อนอื่นเรามาฟันธงกันก่อนเลยนะครับว่าในอาหารอะไรบ้างนะครับที่มีโคเลสเตอรอลกะทิวอลนัทอะโวคาโดงาจำไว้เลยนะครับอย่างหนึ่งเลยนะ ในพืชทุกชนิด ไม่มีโคเลสเตอรอลดังนั้นถ้าเกิดว่ามีใครมาเตือนบอกว่าเฮ้ยอย่ากินกะทินะเดี๋ยวโคเลสเตอรอลสูงอันเนี้ย ไม่จริงนะครับผลเลือดที่เราตรวจกันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับน้ำตาลไตรกลีเซอไรด์ HDL LDL โคเลสเตอรอลนะครับก็วันนี้เราพูดถึงโคเลสเตอรอลกันไม่มีในพืชถูกไหมครับแต่ก็มีในเนื้อสัตว์ในไข่แดงใน ตับเครื่องในอวัยวะต่างๆเนี่ยอันนี้มีโคเลสเตอรอล ในร่างกายเรา 100% มาจากร่างกายผลิตเอง 70% และก็รับจากอาหารอีก 30% อย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดร่างกายผลิตอะไรออกมาใช้เนี่ยหนึ่งเลยแปลว่ามันสำคัญ ไม่ใช่อันตรายที่ต้องผลิตมาทุกวันเพราะว่าอะไรนะเพราะว่า โคเลสเตอรอลมีหน้าที่สำคัญหลายประการในร่างกาย หน้าที่แรกนะครับก็คือผลิตเป็นส่วนประกอบของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย คำว่าเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายก็คือ ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังเป็นปอดเป็นหลอดลมเป็นหลอดเลือดเป็นทุกสิ่งในร่างกายที่เป็นเซลล์นะคือจะต้องมีส่วนประกอบของโคเลสเตอรอลผลิตเป็นฮอร์โมนเป็นส่วนประกอบของน้ำดีนะครับก็คือว่าเอาไว้ย่อยไขมัน ถ้าเราไม่มีโคเลสเตอรอลเราก็กินไขมันแล้วย่อยไม่ได้อีกอันนึงก็คือเป็นสารสื่อประสาทสารสื่อประสาทก็คือในสมองในปลายมือปลายเท้านะครับแล้วความสำคัญของโคเลสเตอรอลเนี่ยมีมากขนาดไหน ยังไม่เคยมีแบบการทดลองในทางวิทยาศาสตร์จริงจังนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะแต่ก็คือมีการ อนุมานเปรียบเทียบเอาไว้ก็คือว่า ถ้าร่างกายเราอยู่ๆหยุดผลิตโคเลสเตอรอลแล้วก็เราไม่ได้รับโคเลสเตอรอลจากอาหารนั่นแปลว่า 70% ที่ร่างกายผลิตไม่มี 30% ที่กินเข้าไปไม่มีถูกไหมครับถ้าเราขาดโคเลสเตอรอลไป ภายใน7วันเนี่ยเราจะตายทันที เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่านะครับเซลล์ของเราเนี่ยประกอบไปด้วยโคเลสเตอรอลถูกไหมแล้วทุกครั้งที่เราลูบ ทุกครั้งที่เราขยับทุกครั้งที่เราคิด ทุกครั้งที่เราออกแรงอะไรทั้งหลายแหล่นะครับมันจะทำให้เซลล์เสื่อมและก็เซลล์เสียสภาพนู่นนี่นั่นเซลล์ต้องการการผลิตใหม่การซ่อมแซม ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีโคเลสเตอรอลแปลว่าเราผลิตเซลล์ใหม่ไม่ได้ เราก็จะมีแต่เซลล์เก่าที่ตายตายตายไปอย่างเดียวเน่าเปื่อยผุพัง ภายใน7วันเราก็ตายนะครับเร็วกว่ามะเร็งอีกน่ากลัวกว่าเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยโคเลสเตอรอลเนี่ยเป็นพระเอกนะครับไม่ใช่ผู้ร้ายนะ ในความรู้เก่าๆอาจจะมองว่าเป็นผู้ร้ายแต่ปัจจุบันไม่ใช่ทีนี้ก็มาถึงประโยคยอดนิยมที่เขาพูดกันนะครับก็คือว่าโคเลสเตอรอลสูงเนี่ยทำให้หลอดเลือดตีบหลอดเลือดตันหลอดเลือดอุดตัน หลอดเลือดแตกอะไรก็แล้วแต่นะก็คือพุ่งเป้าไปเลยว่าเฮ้ยไอเนี่ยไอหลอดเลือดเนี่ยเป็นเพราะโคเลสเตอรอลนะก็กินอาหารโคเลสเตอรอลเยอะๆ ไม่ดีทำให้เกิดเหตุแบบนั้นคนที่มีหลอดเลือดตีบตันเนี่ยที่เขาผ่ามาดูเขาก็จะพบองค์ประกอบของโคเลสเตอรอลกับแคลเซียมนะครับอยู่ในบริเวณที่หลอดเลือดมันอุดตัน นะครับก็คือว่าไอ้ตรงที่ปกติหลอดเลือดเราก็จะเป็นท่อน้ำถูกไหมท่อน้ำกลมๆอย่างเงี้ยอ่ะกลมๆอย่างนี้ถูกไหมแล้วก็พอมีหลอดไอ้มีโคเลสเตอรอลกับไอ้ แคลเซียมมาอุดตันนะครับ มันก็จะแบบปุ๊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 บมันก็จะเล็ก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 ลงเรื่อยๆจนแบบ ก็คือตันนั่นแหละครับนะอันนี้ก็คือว่าเป็นความรู้ความเข้าใจของสมัยก่อนที่เขาเห็นเป็นอย่างนั้นซึ่งความเป็นจริงก็คือใช่นะแต่มันต้องดูก่อนว่าสาเหตุแล้วอยู่ดีๆโคเลสเตอรอลมันมาอุดทำไม ถ้าผมจะเปรียบนะครับเปรียบง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับว่า หลอดเลือดเราเนี่ยก็คือถนนเส้นหนึ่งนะครับถนนเส้นหนึ่งที่มีแบบตึกราบ้านช่องตึกแถวมีบ้านอยู่ข้างทางนะครับตลอดเส้นทางแล้วจู่ๆนะครับก็มีเหตุเพลิงไหม้ตามบ้านต่างๆริมถนนแคลเซียมกับโคเลสเตอรอลก็คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงวิ่งมาดับไฟในจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ นะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าเพลิงไหม้เนี่ยมันอันตรายเนาะหลายๆครั้งมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเสียชีวิตหรือบาดเจ็บก็คือล้มหายตายจากอยู่ในกองกองนั้น มันทำให้เกิดแบบก็คือเป็นกองสูงนะก็คือเหมือนกับโคเลสเตอรอลตายไอ้แคลเซียมตายก็อุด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 ก็คือนูนสูงขึ้นสูงขึ้นถนนก็แคบลงอะไรประมาณนี้นะซึ่งถามว่าแล้วอยู่ๆบ้านไฟไหม้ได้ยังไงผู้วางเพลิงเนี่ยคือใครนะตัวสาเหตุก็คือการที่ในเลือดเรานะครับมีน้ำตาลสูงเกินหรือมีอินซูลินสูงเกินนะครับมันทำให้เกิดการอักเสบภายใน ทำให้เกิดบาดแผลในหลอดเลือดแล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยซึ่งเป็นพระเอกนะ ทั้งแคลเซียมทั้งโคเลสเตอรอลเนี่ยเป็นพระเอกทั้งคู่นะซึ่งจริงๆมีหลายตัวเนาะก็คือไอเนี่ย สองตัวเนี้ยเป็นพระเอกเนาะก็ช่วยมาดับไฟแล้วก็เสียชีวิตในหน้าที่นะแทนที่เราจะแบบ อวยว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นคนดีเป็นฮีโร่นะครับเรากลับไปแบบสังคมไปตราหน้ารังเกียจว่าเฮ้ยเนี่ยโคเลสเตอรอลแม่งร้ายนะแม่งแบบทำให้คุณตายทำให้คุณแบบหลอดเลือดแตกหลอดเลือดตีบหลอดเลือดตันตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับว่า ความรู้ยุคนี้ก็คือบอกชัดเจนแล้วว่าโคเลสเตอรอลไม่ได้อันตรายนะโคเลสเตอรอลเป็นพระเอกนะครับต้องมีต้องกินต้องใช้ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่หลอดเลือดแตกหรืออะไรเนี่ยมันยังมีอีกหลายปัจจัยเนาะอย่างเช่น ถ้าร่างกายเราขาดคอลลาเจนก็ทำให้ความยืดหยุ่นในหลอดเลือดน้อยก็คือมีโอกาสที่เส้นเลือดจะเปราะแตกได้ง่ายนะก็ต้องบอกว่ามีอีกหลายปัจจัยไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยปัจจัยนี้ปัจจัยเดียวนะน้ำตาลอย่างเดียวไม่ใช่นะครับก็ต้องดูหลายๆองค์ประกอบร่วมแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือว่าถ้าเกิดใครบอกว่าโคเลสเตอรอลสูง แล้วทำให้สุขภาพแย่อันเนี้ยไม่จริงนะครับแต่อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าแต่ก็มีโอกาสที่จะสุขภาพแย่ด้วยนะ เพราะว่าในผลเลือดมันไม่ได้มีโคเลสเตอรอลอย่างเดียวถูกไหมมันมีอีกหลายองค์ประกอบดังนั้นก็อย่าไปฟันธงนะครับว่าเฮ้ยเห็นโคเลสเตอรอล300เห็นโคเลสเตอรอล500แล้วแบบว่า คนเนี้ยไม่ปกติใกล้ตายแล้วแบบว่าอันตรายซึ่งอันเนี้ยมันเป็น เหตุผลที่คาใจผมมาตั้งแต่สมัยผมจบมหาลัยใหม่ๆเนาะคือผมก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับซึ่งรูปร่างอ้วนใหญ่อ้วนเลยนะก็คือว่าหนักเนี่ย130โลหรือ150โลจำไม่ได้ก็คือประมาณเนี้ย130ถึง150คือตัวใหญ่มากนะครับ ก็เคยพูดคุยเรื่องปัญหาสุขภาพเขาเฮ้ยเนี่ยพี่คือตอนนั้นเราก็แบบ ประมาณสัก หนักก็ 80-90 เนาะก็คืออ้วนอะไรแต่ไม่ได้อ้วนอย่างพี่เขาเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงก็แบบว่าก็พูดคุยนะครับแต่ตอนนั้นยังลดน้ำหนักไม่เป็นนะก็ยังมั่วๆซั่วๆอยู่แล้วก็คุยว่าเอ้ยพี่ทำยังไงพี่ไม่ดูแลเหรอนู่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายเนี่ยพอคุยถึงผลเลือดนะครับผลเลือดของพี่เขาเนี่ย มีโคเลสเตอรอลรวมเนี่ยเกือบ400สูงไหมโอ้สูงปรี๊ดเลยเนาะคนทั่วไปแบบ200ก็แบบหัวร้อนแล้วแบบเฮ้ย200ฉันใกล้ตายแล้วนู่นนี่นั่นพี่คนนี้เขามี400มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นก็คือมีตั้งแต่สมัย400ตั้งแต่สมัยเริ่มอ้วนแต่ตัวเขาเนี่ยตรวจสุขภาพทุกปีไม่เคยป่วยไม่เคยนอน admit โรงพยาบาลตัวพี่เขาเนี่ยเขาอยู่กับโคเลสเตอรอลเนี่ย ระดับ400เนี่ย300บวกถึง400เนี่ยอยู่มาเป็น10ปีโดยที่ไม่มีการ เขาเรียกว่าอุดตันของหลอดเลือดเลยนะ ซึ่งตอนนั้นผมพูดตรงๆผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะทฤษฎีที่เราเคยเรียนกันเนี่ยว่าโคเลสเตอรอลสูงทำให้หลอดเลือดอุดตันทำให้ความดันสูงนู่นนี่นั่นความดันเขาก็ไม่สูงด้วยนะความดันเขาก็ค่อนข้างปกติแล้วเนี่ยเมื่อสักประมาณแบบ2ปีที่แล้วที่ผมได้รับรู้ข้อมูลแบบโคเลสเตอรอลว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ ผู้ร้ายนะจริงๆแล้วมันเป็นพระเอกนะครับเราก็ได้พยายามบอกกล่าวกับอีกหลายๆคนนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าจริงๆเนี่ย ความรู้ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้แพร่หลายขนาดที่ว่าออกมาเป็นตำราดังนั้นก็จะมีกลุ่มคนที่มีความรู้เก่าๆเขาก็จะเถียงนั่นนู่นนี่นั่นอยู่ซึ่งเราก็ดูผลนะเนาะคือผลของหลายๆคนที่เราเห็นแล้วเนี่ยยังมีหมออยู่ท่านหนึ่งที่ผมก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ผมก็ติดตามอ่านเพจเขาอยู่ก็คือว่าเขา ก็มีผลเลือดโคเลสเตอรอลรวมราวๆ300ต้นๆนะครับยังไม่ถึง400เนาะก็คือ300ต้นๆ เขาก็มีรูปร่างที่ดีกว่าสมัยตอนอ้วนแล้วก็แข็งแรงกว่าแต่ก่อนหน้าเด็กกว่าแต่ก่อนคือตัวเขาเองเป็นหมอแล้วเขาก็สนใจในศาสตร์นี้ก็คือว่าในเรื่องโคเลสเตอรอลนะเป็นอีกท่านหนึ่งที่ยืนยันว่าเฮ้ยโคเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่ใช่ตัวร้ายนะมันเป็นพระเอกนะครับสรุปชัดๆโคเลสเตอรอลสูงไม่ได้แปลว่าสุขภาพแย่ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าสุขภาพดีนะครับเพราะในผลเลือดยังมีอีกหลายปัจจัยก็แต่อย่างหนึ่งเลยที่ต้องรู้ไว้คือโคเลสเตอรอลเป็นของดีไม่ใช่ของเสียไม่ใช่ของร้ายที่เราต้องเกลียดต้องกลัวหรือต้องหนีนะครับหรือแม้แต่นะครับการกินไข่แดงครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ กินไข่แดง กินหมดนะกินไข่เนี่ย ปกติเมื่อก่อนเลยนะที่เรียนมาวันหนึ่งเนี่ยเด็กอ่ะไม่เกินไข่ไม่ควรเกินวันละ2ฟองถูกไหม สักพักหนึ่งผู้ใหญ่ก็คือกินวันละฟองถ้าเกิดคนสูงอายุให้กินวันเว้นวันสัปดาห์ละ2ฟองอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นความรู้เก่าไปแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันทุกวันนี้เขาก็รณรงค์ให้กินไข่ทุกวันอย่างน้อยวันละ1ฟองนะครับคำว่าอย่างน้อยเนาะตัวผมเองเนี่ยก็ กินเป็นประจำนะครับก็วันหนึ่ง 3-7 ฟองแล้วแต่วันนะครับก็ไม่ได้ฟิกว่าต้องกินทุกวัน7ฟองก็คือว่าถ้าแบบวันไหนอยากกินเมนูไข่มากเราก็ซัดจัดเต็ม7ฟองอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็โดยมากก็เนี่ย3ฟองอะไรเงี้ยกินทุกวันโดยไม่แยกไข่แดงนะกินไปเลยนะครับไข่แดงเป็นมีโคเลสเตอรอลสูงแถมเป็นมีไขมันจำเป็นในนั้นเนี่ยหลายตัวกินกันได้อย่าง happy นะครับให้มีความรู้ด้วยส่วนความรู้ด้านอื่นๆก็ไปติดตามในคลิปได้นะครับผมก็จะทยอยลงไว้อีกใครสงสัยอะไรหรือว่ามีส่วนร่วมว่าเอ้ยเคยประสบการณ์จริงว่าเฮ้ยฉันโคเลสเตอรอลสูงแต่แบบฉันสุขภาพแข็งแรงดีอะไรเนี่ยเราก็มาแชร์กันได้คอมเมนต์กันได้นะครับ